สวัสดีนะครับที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คือหอไตรโบราณที่วัดทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุบลราชธานี อยากรู้ว่าหอไตรนี้เก่าขนาดไหนเข้าไปชมในคลิป และฝากกดติดตามช่องท่องเที่ยวทั่วไทยเที่ยวไปตามฝันให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยเที่ยวไปตามฝัน ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดทุ่งศรีเมืองครับ จุดสำคัญของวัดนี้ก็คือหอไตรกลางน้ำนี่แหละครับ เป็นหอไตรเก่าสร้างมานาน วัดทุ่งศรีเมืองสร้างในสมัยรัชกาลที่สามเพราะฉะนั้นหอไตรนี้ น่าจะนานพอสมควรสำหรับประวัติวัดผมก็คงจะดูในนี้นะเพราะว่าผมก็ไม่รู้ข้อมูล สร้างขึ้นในพศสองพันสามร้อยห้าสิบหกโดยพระเจ้าอาลีวงศ์อาจารย์ วิมลอุบลสังฆพาโมก สุยหลักคำสมัย พระพรหมราชวงศากุทองสุวรรณโกฏก็ไม่รู้จัก ที่เขาไล่มา เจ้าเมืองอุบลราชธานีลำดับที่สามภายในวัดมีอุโบสถสำคัญคือหอไตรและสิม โดยหอไตรวัดทุ่งศรีเมืองสร้างในพศสองพันสามร้อยแปดสิบหก โน่นนะครับ ตั้งแต่พร้อมๆหลังสร้างวัดมาไม่กี่ปีเอง ตั้งแต่สมัยรสามนะ โดยพระยาคุยจากเมืองเมืองจันทร์ลักษณะสถาปัตย์ เป็นหอไตรที่สร้างกลางน้ำโดยไม้ ใบละกาหางหงส์ ตัวคานตีฝาไม้ทึบกรอบล่าง ของฝาจะสลักลวดลาย กรอบสี่เหลี่ยม มีหน้าต่าง ด้านลายประตู ซึ่งมี สิมวัดทุ่งศรีเมืองก็คือโบสถ์นะครับสิมอีกที่หนึ่ง สร้างในศตวรรษที่ยี่สิบห้าซ่อมแซม โกสินทร์อิฐถือปูนก็คืออุโบสถหลังโน้นเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดู เป็นโถงระเบียงก่อทึบ ก็สรุปแล้ววัดทุ่งศรีเมืองสร้างในสมัยรัชกาลที่สามอันนี้ก็สร้างในสมัยรัชกาลที่สามครับ เขาก็ยังอยู่มาจนถึงทุกวันนี้ผมเข้าใจว่าบันไดน่าจะ มีการซ่อมแซม นี่ครับ เหมือนจะขึ้นไปได้เลยนะครับ ผมจะขึ้นไป เป็นหอไตรเก่า สมัยต้นรัตนโกสินทร์ ตรงนี้เหมือนต้องมีการซ่อมแซมไม่งั้นไม่อยู่ขนาดนี้ หอไตรครับ อืม ข้างบนก็นกพิราบเต็ม ก็มีพันไว้ อย่างดีก็ลวดลายก็น่าจะแต่โน่นเหมือนกัน ตรงไหนที่สร้างไว้ นกพิราบก็เข้าอยู่ กินนกพิราบเต็มเลย ที่นี่ก็มีกล้องวงจรปิดดู เป็นหอไตรผมก็คงจะไม่เข้าไปลึกมากกว่านี้ เดี๋ยวผมจะไปชมอุโบสถ ก็สร้างมาแต่โน่นเหมือนกัน ภาษาอีสานเขาเรียกสิมนะครับ โอ้ยปลาตัวใหญ่ อันนี้คือวัด ทุ่งศรีเมือง ไม่น่าผม ถามอากูวัดรองเมืองอากูไม่รู้เรื่อง วัดรองเมือง ดูใหม่ วัดทุ่งศรีเมือง ผมหาวัดรองเมืองไม่น่าผมหาไม่เจอ อันนี้ทางอีสานเรียกสิมนะครับ ภาษาไทยเขาเรียกโบสถ์อุโบสถ ก็สร้างมาแต่สมัยนั้นเหมือนกัน สมัยรสามก็ดูเก่า ซ่อมมีการซ่อมพศสองพันห้าร้อยสามครับ บูรณะซ่อมแซมทีหนึ่ง อุโบสถ โอ้ยลืมเอาเหรียญเอาแบงค์มา เดี๋ยวทำบุญ นี่ครับภาพเขียนฝาผนัง ก็เหมือนจะลบจะลายไปหน่อยๆ อุโบสถเก่าเลยตั้งสมัยรอสาม พระพุทธรูปก็น่าจะคู่อุโบสถมาแล้วก็ เป็นไม้ ผสมกับปูน ครับ ช่วยกันดูแลรักษา เพราะ ภาพกิจกรรมเขาไม่ให้รูปไม่ให้ถ่ายรูปด้วยแฟลช เป็นรูปว่าผม เดี๋ยวผมไม่ได้กดถ่ายรูปเดี๋ยวผมจะไปเอารูปข้างในครับ จะเอานี่เลย สวยงามสาธุ อุโบสถเก่า เขาไม่ให้กดชัตเตอร์ครับ เพราะว่าอาจจะทำให้ ภาพสีอะไร ก่อนกับว่าไม่ให้ลูบไม่ให้คำไม่ให้จับ ก็ดูได้นี่ครับมันเป็นภาพเขียนตั้งแต่ สมัยก่อนเล่าเรื่องราว ก็เป็นวัดเก่าต้นรัตนโกสินทร์ ก็มีรอยพระพุทธบาทผมก็คงจะไม่ฝ่าเข้าไปข้างใน <laughs> สาธุ นี่ก็คือวัด ทุ่งศรีเมืองนะครับ ก็คนมาทำบุญ ก็มีมาวางดอกไม้เมื่อคืนน่าจะมีเวียนเทียนเข้าพรรษา มีเวียนเทียนไหมครับเมื่อคืน
มีครับ
เนี่ยพอเห็นรอยดอกไม้วางนี่
ที่จริงก็เวียนวันนี้ครับ
เหรอ
แต่โรงเรียนเขามาเวียนก่อนพานักเรียนมาเวียนประมาณตอนบ่าย
โอ้ อันนี้ทางอีสานเรียกสิมครับ ภาษาไทยก็คือโบสถ สร้างสมัยต้นรัตนโกสินทร์ตั้งแต่ พร้อมๆวัด ก็นานมาก่อนอันนี้เป็นรูปจระเข้ พญานาคคือจระเข้นี่ก็สิงห์ อันนี้ก็คือวัดทุ่งศรีเมืองที่จังหวัดอุบลนะครับ